สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดี เช้าๆของวันอาทิตย์ที่ 15 เดือนตุลาคมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เป็นช่วงกลางๆเดือนตุลาครับ แล้วก็เราเข้าสู่ฤดูไฮซีซั่นแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าให้ดูบรรยากาศที่นี่ครับ บรรยากาศของนักท่องเที่ยวที่อยู่สนามบินสุวรรณภูมิตอนนี้คึกคักมาก อันนี้คือในส่วนของผู้โดยสารนะครับ ขาออก ระหว่างประเทศนะครับ จะให้ดูครับ แต่ละโลแต่ละช่องนี่แน่นมาก เห็นไหมครับทุกคนนี่ฮะพอดีวันนี้นะครับผมมีโอกาสได้มาที่สนามบินสุวรรณภูมิครับมาทำงานที่นี่ก็เลยถ่ายภาพบรรยากาศของนักท่องเที่ยวครับที่อยู่ในสนามบินนะครับให้ดูครับนี่ฮะ โอ้เยอะมากทุกคนเยอะมากเลยจริงๆนะครับ ถ้าเทียบกับเดือนที่แล้วนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าเยอะเยอะขึ้นอีกเท่าตัวแล้วครับเพราะว่าปริมาณนักท่องเที่ยวค่อนข้างจะหนาตาเลยครับนี่เห็นไหมครับ นี่ครับ ให้ดูครับทุกคนให้ดู ก็ผมว่านะครับช่วงปลายๆปีนะครับก็เป็นช่วงที่ ประเทศไทยเราสามารถที่จะสร้างเงินสร้างรายได้นะครับในส่วนของภาคการท่องเที่ยวครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมจะพามาทุกคนมาดูบรรยากาศแล้วก็มาอัปเดตนะครับสิ่งใหม่ๆของสนามบินสุวรรณภูมิว่ามีอะไรที่อัปเดตแล้วก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับ เห็นไหมครับทุกคนนี่ฮะ เยอะจริงๆเลย เท่าที่ผมสังเกตนะครับท่านผู้ชมมันจะมีสายการบินใหม่ๆนะครับเข้ามาที่สุวรรณภูมิเยอะเลยครับโดยเฉพาะสายการบินจากแถวเอเชียเช่นประเทศจีนเกาหลีนะครับจะเยอะครับจะเพิ่มขึ้นมาเยอะเลย ในส่วนของสนามบินดอนเมืองผมไม่แน่ใจนะว่ามันมี flight อะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างแต่ว่าที่ สุวรรณภูมินะครับมี flight แล้วก็สายการบินใหม่ๆครับเข้ามาเยอะพอสมควรครับทุกคน นี่นะครับผมจะพาทุกคนไปดูนะครับบริเวณที่ดูเครื่องบินครับเป็น observation desk ก็คือจุดที่ชมเครื่องบินขึ้นลงครับของสนามบินสุวรรณภูมิครับว่าจะมีความคึกคักไหมครับทุกคนไปดูด้วยกันเลยครับ ถ้าใครนะครับอยากจะไปดู จุดขึ้นลงเครื่องบินก็ เข้ามายังชั้นบนสุดนะครับประตู8นะครับเห็นไหมทุกคนนะครับประตู8นี่ครับนี่ครับเข้ามาก็เดินตรงมาข้างในนะครับก็จะมีบันไดเลื่อนนะครับพาทุกคนไปดูจุด ดูเครื่องบินขึ้นลงครับทุกคน คือภาพมุมสูงนะครับของ ผู้โดยสารในส่วนที่เดินทางออกนอกประเทศครับ เห็นไหมครับทุกคนเยอะมาก นี่ครับโดยเฉพาะโลนี้ครับเห็นไหมครับทุกคน หนาตาทุกที่เลยครับเห็นไหมฮะ ท่านผู้ชมครับตารางที่เห็นตรงนี้คือตารางของสายการบินระหว่างประเทศทั้งหมดนะครับที่บินมายังสุวรรณภูมิเห็นไหมครับเยอะมากนี่ฮะ นี่ฮะ น่าจะเป็น100 flight นะครับทุกคนน่าจะเป็น100สายการบินเลยครับเห็นไหมครับนี่ฮะ เราสามารถเช็คได้ตรงนี้นะครับนี่ครับแล้วก็โค้ดว่าแต่ละ flight สายการบินเขาใช้โค้ดว่าตัวอะไรอย่างสมมติว่า Kuwait Airways ครับก็จะเป็น KU เห็นไหมครับเนี่ย KU นี่ฮะ จินแอร์เจจูแอร์อย่างเงี้ยครับทุกคนเห็นไหมมันเป็น flight สายการบินใหม่นะครับซึ่งจะบินมายังสุวรรณภูมิครับ อันนี้คือภาพรวมจะให้ดูนะครับทุกคนจากข้างบนเราจะเห็นปริมาณนักท่องเที่ยวนี่ครับรอเช็คอินเพื่อจะขึ้นเครื่องเดินทางกลับนี่ครับ ฝั่งนี้นะครับเห็นไหมทุกคนนี่ครับนี่ฮะ เยอะๆนี่ครับนี่ครับก็คือ กำลังจะรอคิวนี่ครับบันไดเลื่อนนะครับขึ้นไปยังข้างบนเพื่อไปยัง ด่านนะครับแล้วก็ ตรวจพาสปอร์ตนะครับหนังสือเดินทางออกนอกประเทศครับทุกคนเห็นไหมครับเยอะจริงๆเลย ตอนนี้suvarnabhumiairport นะครับก็มีอาคารผู้โดยสารหลังใหม่เกิดขึ้นนะครับก็คืออาคาร Z1 นะครับทุกคนแต่ว่า คนทั่วไปก็ไม่สามารถที่เข้าไปเยี่ยมชมได้เฉพาะผู้โดยสารที่มีบัตรตั๋วโดยสารที่จะเดินทางออกยังต่างประเทศครับที่จะมีได้ฮะนี่ครับทุกคน เท่าที่ผมทราบนะครับอาคารผู้โดยสารหลังใหม่นี้เขาจะเปิด ให้บริการผู้โดยสารที่มีไฟของ เวียดเจ็ตแอร์และก็ของ แอร์เอเชียนะครับสองสายการบินอยู่ก่อนนะครับแต่ว่า ในอนาคตก็อาจจะมีเพิ่มสายการบินใหม่เข้ามาครับแต่ว่าณตอนนี้นะครับก็คือมีแค่ของไทยเวียดเจ็ตและก็ของแอร์เอเชียครับที่ สามารถใช้บริการในส่วนของอาคารผู้โดยสารหลังใหม่ได้ครับ ทุกคนให้ดูครับนี่ครับอันนี้คือรอคิวเพื่อจะ ไปยังในส่วนของ ผู้โดยสารที่จะออกบัตรโดยสารแล้วก็ไปยังตัว อาคารที่สนามบินครับทุกคนเห็นไหมฮะ เยอะมาก เห็นไหมครับทุกคนเห็นไหมครับ โอ้โหเห็นแบบนี้แล้วชื่นใจครับมันดูคึกคักแล้วก็มันดูแบบว่า คือช่วงไฮซีซั่นนะครับบรรยากาศความคึกคักอย่างเงี้ยมันกลับมาแล้วครับทุกคนเห็นไหมครับเยอะมากจริงๆเลย นี่ครับ ไม่อยากนึกสภาพนะครับในช่วงไฮจริงๆประมาณช่วงปลายปีครับช่วงเทศกาลปีใหม่ช่วง เทศกาลคริสต์มาสนะครับ ที่สนามบินนะครับจะคึกคักแค่ไหนครับเฉพาะตรงนี้นะครับเราเพิ่งจะเริ่มนะครับเริ่มเข้าสู่ไฮซีซั่นตอนนี้ก็เริ่มหนาตามากแล้วครับทุกคนนี่ฮะ ก็ไม่แปลกใจว่าทำไม รัฐบาลไทยแล้วก็ในส่วนของสนามบินสุวรรณภูมิครับ ตัดสินใจที่จะขยายอาคารผู้โดยสารเพิ่มเพราะว่านี่ครับเราก็หวังว่า จากนี้ต่อไปนะครับ ปริมาณของนักท่องเที่ยวที่เข้ามากรุงเทพก็เราสามารถรองรับได้มากกว่า 40 ล้านคนต่อปีครับนี่ฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับเป็นนโยบายที่ เกิดประโยชน์กับ ประเทศไทยโดยตรงเลยครับทุกคน ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ในจุดที่ดูเครื่องบินขึ้นลงนะครับในส่วนของสนามบินสุวรรณภูมิท่านผู้ชมเห็นไกลๆไหมครับอาคารตรงนี้เห็นไหมครับนี่ครับที่ความยาวประมาณเกือบๆ1 กิโลเมตรนะครับ อันนี้คืออาคารผู้โดยสารหลังใหม่หรือว่า Z1 นะครับทุกคนเห็นไหมครับนี่ครับก็เปิดให้บริการแล้วครับทุกคนแต่ว่า คนปกติทั่วไปนะครับก็ไม่สามารถที่จะเข้าไป ข้างในได้นอกจากผู้โดยสารที่มีบัตรโดยสารเดินทางระหว่างประเทศครับเห็นไหมฮะทุกคน ใหญ่โตแล้วก็สวยงามมากนี่ครับก็เขาคิดว่าคาดว่านะครับ พอเรามีสนามบินอาคารหลังใหม่เกิดขึ้นนี้ครับ ปริมาณของนักท่องเที่ยวเราสามารถรองรับได้ จากปกติ 40 ล้านคนก็จะเป็น 60 ล้านคนต่อปีครับนี่ฮะ ตอนนี้นะครับก็อัปเดตล่าสุดก็คือสายการบินที่ สามารถใช้บริการในส่วนของอาคารผู้โดยสารหลังใหม่ก็คือมีของ Air Asia นะครับแล้วก็ของไทยเวียดเจ็ตครับนี่ฮะ น่าจะเป็นช่วงทดลองนะครับทดลองให้บริการแต่ผมคิดว่าในอนาคตนะครับสายการบินทั่วไปนะครับก็จะ เพิ่มเข้ามานะครับในส่วนของอาคารผู้โดยสารหลังใหม่ครับเห็นไหมครับทุกคนใหญ่โตมาก ห่างจากตัวอาคารเดิมประมาณเกือบๆ1 กิโลเมตรนะทุกคนถือว่าไกลพอสมควรนะนี่ครับ ให้ดูความคึกคักแล้วก็ปริมาณของผู้โดยสารนี่ครับเยอะแค่ไหนให้ทุกคนได้ดูอันนี้คือภาพมุมสูงจากในส่วนของข้างบนสุดนะครับของตัวอาคาร ผู้โดยสาร ขาออกนะครับทุกคนนะครับของสนามบินสุวรรณภูมิครับ เยอะมาก ท่านผู้ชมครับสาเหตุที่คิวยาวนี่ครับเห็นไหมครับเพราะว่า ผู้โดยสารแต่ละคนนะครับต้องสแกนนะครับบัตรโดยสารนะครับก่อนที่จะไปข้างบนได้นะครับเห็นไหมครับทุกคนนะครับ ตรงจุดนี้นะครับผู้โดยสารอันนี้ครับก็สามารถที่จะขอเงินคืนได้ขอ refund เงินคืนในส่วนของที่ใช้บัตรโดยสารไม่ว่าจะเป็น BTS หรือว่า MRT เห็นไหมบัตร Rabbit เนี่ยครับทุกคนนะฮะ ก็ถือว่าดีนะครับนี่ครับ หมายถึงว่ากรณีที่เขาใช้ไม่หมดนะครับ BTS พวก Rabbit Card SIM Card ต่างๆนะครับก็สามารถมา refund เงินคืนได้ครับ จุดที่สแกนบัตรโดยสารบัตรผู้โดยสารนะครับขึ้นไปยังตัวอาคารผู้โดยสาร ขาออกระหว่างประเทศมีหลายจุดนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าแต่ละจุดก็ต้องรอคิวพอสมควรครับนี่ครับเพราะว่า ต้องรอ แถวแต่ละคนนี่ครับเนี่ยเห็นไหมค่อนข้างจะใช้เวลาครับสแกนบัตรผู้โดยสารขึ้นเครื่องนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ตรงนี้ในส่วนของร้านอาหารนะครับร้านค้านะครับอยู่ชั้น2นะครับทุกคนก็คึกคักไม่แพ้กันเลยครับเห็นไหมฮะ ถึงราคาจะแพงแค่ไหนนะครับก็ยังเต็มไปด้วยผู้โดยสารนะครับมาใช้บริการเห็นไหมครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับทุกผู้ชมนี่ครับเห็นบรรยากาศผู้โดยสารที่คึกคักแบบนี้แล้วก็ชุ่มฉ่ำหัวใจนะครับดูคึกคักนี่ครับทำให้เรารู้ว่า บ้านเราก็ยัง เศรษฐกิจก็ยังขับเคลื่อนไปได้ด้วยดีครับโดยเฉพาะในภาคของการท่องเที่ยวแบบนี้ครับนี่ฮะเห็นไหมครับ ช่วงปลายปีแบบนี้นะครับก็เข้าสู่ไฮซีซั่นจริงๆแล้วครับนี่ฮะปริมาณของนักท่องเที่ยวผู้โดยสารก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วครับนี่ครับก็ยาวไปจนถึงนู่นเลยครับ มกรากุมภาเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับ ยิ่งเฉพาะโดยเฉพาะเดือนหน้านะครับเดือน พฤศจิกายนนี้ครับก็จะมีเทศกาลลอยกระทงครับผมคิดว่าในช่วงนั้นก็ ประเทศไทยไม่ว่าจะเป็น จังหวัดหลักๆเช่นภูเก็ตเชียงใหม่อย่างเงี้ยครับก็จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวครับนี่ฮะ ในส่วนของผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศนะครับก็คึกคักไม่แพ้กันเลยครับทุกคนนะครับที่เห็นนี่คือกลุ่มชาวจีนนะครับเห็นไหมครับเนี่ยกำลังออกจากตัวสนามบินเพื่อขึ้นรถไปยังโรงแรมเห็นไหมครับนี่ครับ ที่เห็นตรงนี้คือนี่ครับมาจอดรอผู้โดยสารนะครับท่านผู้ชมจะให้ดูว่ามีทั้งหมดกี่คันครับ กะจากสายตาประมาณ30คันได้นะครับทุกคนเห็นไหมฮะเยอะจริงๆเลย อันนี้ไม่รวมในส่วนของลานจอดข้างนอกนะครับ ส่วนที่มาจอดตรงในข้างในตรงนี้ก็คือ ผู้โดยสารพร้อมที่จะออกจากสนามบินครับเขาถึงจะเข้ามาจอดได้ครับเห็นไหมครับ โอ้โห กรุ๊ปบัสส่วนมากก็จะเป็นจีนเป็นชาวอินโดนีเซียชาวอินเดียชาวเวียดนามครับทุกคนเห็นไหมครับนี่ฮะ มา standby รอครับคือ flight ลงแล้วผู้โดยสารทยอยออกมาแล้วครับเขาก็จะมาจอดรอตรงนี้ครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ยังรออยู่ในลานจอดซึ่งห่างจากตัวสนามบินไปประมาณเกือบๆ1 กิโลครับนี่ฮะ เยอะมากเลย ครับ อันนี้เป็นเคาน์เตอร์ รถตู้หรือว่ารถบัสนะครับที่จะพาผู้โดยสารไปยังพัทยาหรือว่าหัวหินครับเห็นไหมครับทุกคนนี่ฮะ คือศูนย์อาหารนะครับของ ในส่วนของสนามบินนะครับทุกคนให้ดูปริมาณผู้โดยสารแล้วก็คนที่มาใช้บริการฮะแทบจะไม่มีที่นั่งเลยครับทุกคน อันนี้คือกลุ่มชาวเวียดนามนะครับทุกคนเห็นไหมครับ โอเคนะครับบรรยากาศของวันอาทิตย์นะครับ วันที่ 15 เดือนตุลาคม ไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารในฝั่งของขาออกแล้วก็ขาเข้าครับ ก็คึกคักมากครับทุกคนไม่แพ้กันเลยครับนี่ครับบรรยากาศของสุวรรณภูมินะครับ ในช่วงกลางๆเดือนตุลาเข้าสู่ฤดูไฮซีซั่นแล้วครับ ทุกคนนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับท่านผู้ชมก็คงต้องจบเพียงแค่นี้ อย่าลืมนะครับชอบคลิปก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็ทุกคนนะครับมีความสุขเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ